ไดโนทุนหนึ่งร้อยบาทแตกมาห้าพันสามร้อยมันต้องอย่างนั้นดีคัตลี่คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้เจอเจอกันอีกแล้วกับแคทลี่นะคะคนเดิม ไดโนนะคะวันนี้เราจะมากันทุนหนึ่งร้อยบาทนะไดโนวันนี้แคทมาทุนหนึ่งร้อยบาทดูซิเราจะได้กันสักเท่าไหร่นะคะค่อยๆปั่นไปนะคะทุกคนตั้งแต่ bet หนึ่งนะ auto สามสิบหมุนค่ะไป โอ้โหเปิดมาก็โอ้โห สวยดิไม้แรกเปิดมาสวย มันคือลางดีนะทุกคนมันคือลางดีนะ ไม่น่าจะเกลือนะคะทุนหนึ่งร้อยน่าจะได้ถอนพันบวกแน่นอนถ้าไม้แรกเปิดมาก็สวยงามขนาดนี้เลยอะ โบ๊ะโอ้โหโดโดเขียว ไหลนอก bet ไหนไหลนอกดีไม่ควรซื้อนะคะทุกคนนะแคทเคยบอกสูตรนี้ไปที่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะน่าจะเป็นคลิปแมวนะคะน่าจะเป็นคลิปแมวนะใช้ได้สำหรับทุกเกมเลยนะคะสูตรนี้ bet ไหนไหลนอกดีไม่ควรซื้อ bet ไหนไหลนอกไม่ดีทุกคนซื้อได้นะคะแต่มันจะมีบางช่วงจังหวะเกมนะบางช่วงจังหวะเกมที่เกมนั้นมันแตกมากจริงๆอะ บาง bet คือแบบไหลนอกดีแล้วซื้อก็ยังแตกอีกมันคือช่วงจังหวะเกมแล้วก็สูตรที่เราใช้ด้วยนะคะทุกคนนะ แล้วก็ดวงด้วย ดวงอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยดวงอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบใช้สูตรเรานะโหเล่นหนึ่งไม่ได้เลยอะ ลองซื้อไหมอะโหซื้อเจ็ดห้าไม่ไหวหรอก ซื้อเจ็ดสิบห้าไม่ไหวหรอกทุกคนปั่นเล่นหนึ่งต่อเล่นสองเราไม่น่าไหวนะคะเล่นสองเราไม่น่าไหวนะเดี๋ยวลองปิดโบบ้างดีกว่าเผื่อได้เข้าฟรี เดี๋ยวโหไหลนอก ไหลนอกไปสวยงามสวยงาม สวยโอ้โหเกือบฉิดแล้ว แคทเกือบฉิดแล้วเป็นไงล่ะไหลนอกนี่มายี่สิบเจ็ดนะคะโอ้โหเรากลับมาได้ทุนหนึ่งร้อยสิบบาทแล้วนะ หลังจากที่เมื่อกี้สูบไปเหลือแปดสิบกว่าบาทนะทุกคนเกือบฉิดแล้วไงค่อยๆปั่นไปนะคะอย่าไปหัวร้อนนะอย่าไปหัวร้อนกับมันนะมันมายั่วเรา โอ้โหกระแตแวดแถวสามมาไม่รู้คนอื่นเรียกว่านกอะไรอ่ะแคทเรียกว่ามันแคทเรียกมันว่านกกระแตแวดนะ โอ้โหขอคิวแถวหนึ่ง เออสวยไหลเจต่อเลย ว้าว bet หนึ่งไหลนอกดีมาก bet หนึ่งไหลนอกดีมาก ไหลนอกมันอย่างต่อเนื่องนะคะได้มายี่สิบแปดบาทนะ อีกยี่สิบหกหมุนคุณภาพเฮ้ยปิดโบมาดีนะเนี่ยว่าไม่ได้ เมื่อกี้เราเล่น bet หนึ่ง auto สามสิบหมุนเหมือนรอบนี้เลยแต่ว่าแคทเปิดโบ ไหลนอกไม่ได้สักรอบเลยแต่รอบนี้พอแคทลองปิดโบปุ๊บไหลนอกแคทได้ big win มาสองรอบเลยนะ โอ้โห จดอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะทุกคนนะลองปิดโบเปิดโบสลับกันไปสูตรนี้แคทเคยบอกไปแล้วนะคะในคลิปก่อนหน้านี้นะ ลองไปเลื่อนดูกันนะคะทุกคนโอ้โหเป็นหนึ่งไหลนอกโคตรสวยเหอะ สิบแถวสามมา อือไหลนอกได้มาอีกสี่สิบเอ็ดบาทนะคะ เนี่ยไหลนอกไปเรื่อยๆค่อยๆปั่นทุนไปเรื่อยๆนะทุกคนไม่ใช่เรามีทุนหนึ่งร้อยแล้วเราซื้อ bet หนึ่งไปเลยโบ๊ะเดียวนี่คือแบบ มันเสี่ยงนะมันเสี่ยงมากนะทุกคน อุ้ยอ้าวอุ้ยอ้าวอุ้ยอ้าว ปิดโบมาดีมากโอ้โหถ้าได้ โอ้สวยโดโดเขียวแถวหนึ่ง โอ้โห โอ้โหสวยนะดอกเมื่อกี้ปิดโบมาโคตรดีเลย สิบแถวสาม โหอะไรเนี่ยไดโน ค่อยๆปั่นไปน้อยๆนะทุกคนไปกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันเป็น bet สองแล้วนะคะไป เราไป bet สองกันเลยดีกว่าสามสิบหมุนคุณภาพไปครับ คิวแถวสามมาหน่อยสวยโอ้โหขอได้ดั่งใจไดโน ขอได้ดั่งใจแต่ไม่ได้ big win นะเมื่อกี้นึกว่าจะไหลให้อีกสักโบะสองโบะนะพี่ไดโน ไหลไหม โอ้โหดอกนี้ไหลแต่ว่าไหลตัวถูกนะคะ ดีกว่ามันไม่ไหลนะต่อให้มันจะไหลตัวถูกยังดีกว่าเนี่ยบ่นปุ๊บมาปั๊บ โอ้โหได้วายแต่ไม่ได้ใช้ ไดโนเสียดายวายอ่ะวายตั้งสองตัว ไหลนอกได้มาห้าสิบเจ็ดบาทแล้วนะคะตอนนี้ทุนหนึ่งร้อยเรามีสองร้อยสิบเก้าแล้วนะ นี่ขนาดแค่ไหลนอกนะ ไหลนอกไล่ bet ไปนะคะเราบวกมาแล้วร้อยสี่สิบกว่าบาทนะ โบ๊ะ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 โอ้โห เข้าฟรีเหอะ เข้าฟรีเหอะ ความหวังของคนความหวังของคนทุนน้อยคือถ้าเข้าฟรีแล้วแตกนี่บอกเลยว่ายับกระจายนะ รีบถอนเลยด่วนๆโอ้โหไหลนอก bet สองได้มาสองร้อยยี่สิบสอง แถมเข้าฟรีอีกโหไม้นี้โคตรปังอ่ะ ไม้นี้โคตรเกิดทุกคน ไปครับรอชมเลยโอ้โห เล่นไปไม่กี่นาทีอะไดโนเอาเรื่องนะเนี่ย ไป มีสติในการเล่นทุกรอบนะคะทุกคนนะแคลรี่เตือนเสมอนะ โอ้โหเข้าฟรีให้น้อยจังอะ เอ้ยเข้าฟรีเออ free spin มาอีกหนึ่งมา สวย สวยสวยสวยไปต่อ free spin สอง โหสี่ร้อยหกสิบละแคทบอกแล้วเปิดมาไม้แรกคือไหลตัวแพงให้เราเลยอ่ะมันคือลางดีนะทุกคนเกมมันกำลังบอกเราอยู่ว่าเนี่ยตอนนี้กำลังแตกกำลังแตก free spin มาอีกสองนะคะสำหรับไดโน เคแถวสองมาหน่อยมา หืมขอเคให้อะไรเนี่ยพี่โดโดหกหมุนคุณภาพ ทำโอ้โหสี่สิบสามกระแต้แวดมาเจแถวสองต่อเลยค่ะพี่ชายโอ้โหสวยงาม สวยงาม free spin อีกหนึ่งนะคะถ้าเราได้อีกสี่ร้อยกับอีกหกหมุนนะเราเกิดเลยพันบวกทุนหนึ่งร้อยถอนหนึ่งพันบวกโอ้โหโคตรแตกดี ไปต่อค่ะ free spin หนึ่งเจ็ดหมุนคุณภาพ กระแต้แวดแถวสอง โอ้โหสวยจริงสวยจริงทุนหนึ่งร้อยแตกเป็นพัน โอ้โห เอามาดิหกร้อยเก้าสิบแล้วเนี่ยมา อีกหกหมุนอ้าว free spin อีกหนึ่งเป็นเจ็ดหมุนคุณภาพ ขอคุณภาพเน้นๆทุกไม้เลยอ่ะ โอ้โหกระแต้แวดอีกละ หืมเสียดายเอแถวหนึ่งเนาะทุกคน หุยหมุนทิ้งอ่ะไม่ดีมั้ง หมุนทิ้งไม่ดีมั้งพี่ชาย ถ้าไม้นี้ให้น้อยเนี่ยเดี๋ยวแคทจะจะซื้อบ้างละเพราะว่าเรามาทุนหนึ่งร้อยตอนนี้เรามีเจ็ดร้อยอ่ะเราเริ่มจะซื้อได้แล้วนะคะ เราเริ่มจะต้องซื้อได้แล้วนะเพราะว่าเกมมัน ทรงเกมคือสังเกตดูคือมันจ่ายให้เราดีมากถึงเวลาที่เราต้องมาซื้อแล้วแหละเพราะว่าเรามีทุนในการซื้อแล้วนะ ไดโนเข้าฟรีนะคะได้มาสองร้อยหกสิบสี่บาทนะ โอ้โหซื้อ bet ไหนดีล่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบไม่น่าไหว น่าจะไหวที่ bet เจ็ดนะคะทุกคนนะ ไป ลุยกันเลยครับห้าร้อยยี่สิบห้าบาท ไปไดโน จ่ายแน่ยังไงไม้นี้ก็ต้องจ่ายไม่น่าจะไม่น่าจะขาดทุนเนี่ยทุกคนเพราะว่าเกมมันกำลังแตกนะคะเกมมันกำลังแตกซื้อไม้แรกยังไงก็ต้องเกิดแน่นอน ไดโนอย่าไหลทิ้งดิไดโนอย่าไหลทิ้ง จ่ายหน่อย การที่ไดโนมัน free spin มานะคะต่อให้มันจะหมุนทิ้งไปไม้นั้นน่ะอย่างน้อยเราก็ได้เก็บตัวคูณไปนะไดโน แปดหมุนคุณภาพ คิวแถวสาม โหอะไรเนี่ยซื้อห้าร้อยไดโน เอาดีๆนะ เคแถวหนึ่ง เนี่ยโอ้โห ไม่ไม่ไม่ ท้ายพายุต้นภาระท้ายพายุแน่นอนรอชมเลย โอ้โหน่าจะปลอบใจตัวเองอ่ะลุ้นแล้วลุ้นอีกนะ ลุ้นแล้วลุ้นอีกไดโน ซื้อห้าร้อยแกให้แค่หกสิบเอ็ดบาทไม่ได้ ไม่ได้นะทำแบบนี้อ่ะ โอ้โหสองร้อยเก้าสิบสาม เสียดายโดโด้เขียวช่องหนึ่งมากถ้าโดโด้เขียวเข้าช่องหนึ่งนะบอกเลยยังไงก็พันบวกบวก โห โอ้โหหมุนท้ายละเกลือว่ะทุกคน เกลือว่ะไดโนสงสัยต้องไปซ้ำไม้สองซะละ ต้องไปซ้ำไม้สองนะคะซื้อห้าร้อยให้มาอยู่สองร้อยเก้าสิบสาม ถามจริงเออ โหซ้ำ bet ห้าแปรรอบนี้เดี๋ยวแคทลองปิดโบซื้อนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าไดโนไปค่ะ scatter ห้าตัวสิบหมุนคุณภาพ โหไดโนนี่ไม่ตลกเลยนะ ไม่ตลกเลยนะ โอ้โห โดโด้เขียว เริ่มตึงละ ตอนนี้แคทนั่งกุมขมับอยู่นะทุกคนทุนหนึ่งร้อยจะได้ถอนไหมเนี่ย โหย free spin เก่งมาก free spin มาก็ช่วยไหลให้ด้วยดิพี่ชาย โอ้โหหมุนทิ้ง โอ้โห free spin โอ้โหไดโนใจร้ายว่ะ ไดโนใจร้ายนะ ไดโน่สามร้อยเจ็ดสิบห้า จ่ายน้อยไปเปล่า โอ้โห วิถีชีวิต โอ้ยน้ำตาจะไหล สงสัยต้องไปไหลนอกให้มันเข้าฟรีเองแล้วมั้งทุกคน สงสัยต้องไปไหลนอกให้มันเข้าฟรีเองซะมั้ง ไม่ได้การแล้วแบบนี้ไม่ได้การแล้วแคทลี่ ไม่ได้การแล้ว เดี๋ยวเจอเลย bet ยี่สิบไหลนอก bet ยี่สิบไหลนอกกดมือ เรายังไม่ได้ลองกดมือนะทุกคน หัวเริ่มร้อนแล้ว เปิดโบไป กดมือเอา ลุ้นให้มันเข้าฟรี ถ้าไม่เข้าก็คือหมาอะถ้าไม่เข้าก็คือไม่ได้ถอนแน่นอนอะ เอ้า เอ้า ไหลนอกได้ห้าพันสามร้อยสี่สิบแปดบาท โหโคตรสวยดอกนี้ bet ยี่สิบแจ้งเกิดว่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไดโนนะคะ สุดจัดไหมหอมแก้มทีนึงมา ไดโนทุนหนึ่งร้อยบาทแตกมาห้าพันสามร้อยมันต้องอย่างนั้นดีคัตลี่ สวยงามนะทุกคนพอละ พอเลยทุนหนึ่งร้อยแตกห้าพันถอนเลยนะคะ ถอนเลยนะ ใครอยากลองเล่นไดโนเว็บเดียวกับคัตลี่นะ เดี๋ยวคัทจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะ สามารถสมัครเว็บเมซี่บูได้เลยเติมไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำคืนนะคะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ